สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆไปชม ถนน ขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ แต่ว่าวันนี้เราขึ้นทางศรีราชาเราไม่ได้ไปทางคู่ขนาน มาดูมาชมบรรยากาศสองข้างทาง ตอนนี้น้ำในอ่างยังไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่าน้อย ถนนขอบอ่างฝั่งนี้จะถนนสองเลนสวน ถนนอย่างดีเลยครับ ด้านขวาก็จะเป็นภูเขา ด้านซ้ายจะเป็นอ่างเก็บน้ำ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ ฝั่งศรีราชา เขาทำถนนใหม่ขยายถนนสองข้างทางนี้จะเป็นเลนจักรยาน แต่ก่อนไม่มีแต่ก่อนนี้แค่สองเลนสวน ตอนนี้เขา ขยายผิวจราจร ซ้ายขวา สำหรับนักปั่นจักรยาน เพราะว่าตอนเช้าเย็นและวันหยุดนั้นนักปั่นจักรยานจะออกมาออกกำลังกายเยอะ แถวนี้เขานิยมปั่นจักรยาน ถนนสวยมากอย่างดีเลย เพื่อนๆชอบออกกำลังกายปั่นจักรยาน มาเที่ยวได้ครับ ทำได้ครึ่งหนึ่งที่เหลือก็จะเป็น2เลนสวนแล้วตอนนี้ อันนี้คือถนนปกติที่ยังไม่ได้ขยายผิวการจราจร ก็จะประมาณนี้2ช่องจราจร ขับรถเที่ยวชมวิวธรรมชาติสองข้างทางครับ เดินทางช่วงบ่าย 2 โมงกว่า รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ จะเยอะวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ช่วงเช้ากับเย็นระหว่างกลางวันนี้จะไม่ค่อยเยอะ น้ำในอ่างไม่เยอะเท่าไหร่ หน้าฝนแต่น้ำในอ่างลดเยอะมากโอ้โห ถนนขอบอ่างฝั่งศรีราชาครับ เราวิ่งอยู่ตอนนี้ ซ้ายมือนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำมาถึงนี้ก็จะขยายผิวจราจรผิว ถนนจราจรเรียบร้อยครับสำหรับ ปั่นจักรยาน ทำถนนซะอย่างดีเลยปั่นจักรยานสบายๆ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ